สายสปอร์ตจัดมาให้อีกแล้วนะครับ Honda CBR 650R ปี 2020 เลขไมล์ 10,000 กิโลนะครับเพื่อนๆ มากับท่อ Slip On Dynamic นะครับ ยางหน้าหลัง Pirelli Rosso 2 เบิกใหม่ ยังไม่ได้ใช้งานวิ่งไม่ถึง 100 โลเลยนะครับ คลิปแบบนี้นะครับ จัดไปให้ 189,000 บาทสำหรับใครถูกใจตามแชมป์มาดูได้เลย 10,000 กับ 76 กิโลนะครับ มาฟังเสียงท่อกันหน่อย 4 สูบหวานๆ มีแผงตรงนี้นะครับคาร์บอนแซมมาให้ แล้วก็ กันรอยถังน้ำมันซ้ายขวาบนเลย ชิลด้านหน้าดำแบบ smoke นะครับอุดกระจกซ้ายขวา ไฟเลี้ยวหน้าของแต่งด้วย เปิดให้ดูนิดนึง นี่วิ่งเป็นลูกศรเลยนะครับ ตามสเต็ปแล้วก็มีการมาน้ำสแตนเลสมาให้ตัวเครื่องสวยงามพร้อมใช้งานนะครับ มากระท่อ Dynamic Slip On ยาง Rosso 2 เบิกใหม่ วนกันดูดอกเต็มๆท้ายสั้น DNA แบบพับได้นะครับ ไฟหลังของแต่งด้วย แล้วก็ครอบตูดด้านหลังคาร์บอนนะครับ สวยๆ ครบๆจบๆ ได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลย มาฟังกันเราเปิดเท่าไหร่มา ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานจัดไป 189,000 บาทเท่านั้น location และเบอร์ติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์ เราอยู่ซอยบรมราชชนนี 81 นะครับ แล้วเจอกันครับ